คนเพิ่มเอาเพิ่มเอา ล่าสุดสสลูกหมีจังหวัดชุมพรอดีตรัฐมนตรีขิงพรรครวมไทยสร้างชาติยกพวกกินข้าวกินน้ำเฮฮาถ่ายรูป เขาแสดงกันเปิดเปิดเป็นการเมืองบนโต๊ะครับว่าเขาจะเอาอย่างที่เขาต้องการเสียงทักท้วงน่ะเขาไม่ได้สนใจนี่คือข้อตกลงที่จบกันไปตั้งนานเขาดิวกันไปแล้ว ถ้าใครเลือกจะเชื่อ ว่าดิวการเมืองที่พรรคสีส้มแบกพรรคสีน้ำเงินตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย คือดิวบนโต๊ะ เขาเพิ่งคุยกันเย็นวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมหลังนายกอิงพ้นจากตำแหน่งก็เอาที่สบายใจนะครับแต่สำหรับผมผมแน่ใจว่านี่คือข้อตกลงที่จบกันไปตั้งนานเขาดิวกันไปแล้วที่เหลือเป็นเรื่องพิธีกรรม ย้อนความอย่างที่ผมพูดไว้หลายที่วันที่สองกรกฎาคมหัวหน้าเท้งไปออกรายการกรรมกรข่าวของคุณสรยุทธ์พูดฟังได้เลยว่าจะโหวตคุณอนุทินสามกรกฎาคมผมโพสต์เฟซบุ๊กชี้ให้เห็นภาพนี้ที่น่าสนใจก็คือวันรุ่งขึ้นคุณศักดาวิเชียรศิลป์อดีตสสพรรคเพื่อไทยซึ่งไปยกมือให้คุณอนุทินแล้วภายหลังลาออกเพื่อเตรียมรับตำแหน่งรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดใหม่เอาลูกสาวตัวเองไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมทำไมต้องไปสมัครตอนนั้นทั้งทั้งที่ คุณศักดาเวลานั้นยังอยู่พรรคเพื่อไทยนั่นเพราะว่ากฎหมายเขียนไว้ว่าหากมีการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตผู้สมัครจะต้องเป็นสมาชิกพรรคการเมืองต้นสังกัดไม่ต่ำกว่าเก้าสิบวันถ้ารอจนนายกอิงพ้นตำแหน่งแล้วค่อยสมัครมันจะไม่ทันนะสิครับคุณศักดาก็เลยเอาลูกสาวไปสมัครไว้ก่อนร่วมสองเดือนคราวนี้ก็เลยทันเวลาพอดีนี่แหละครับภาพที่ผมชี้ว่าเขาตกลงกันไปนานแล้วนี่ยังไม่รวมเช้าของวันอ่านคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญคุณสุชาติชมกลิ่นเดินทางไปที่พรรคภูมิใจไทยทั้งทั้งที่เวลานั้นตัวเองยังเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์สังกัดรัฐบาลแพทองธารไม่ชัดไม่ชัวร์เขาไม่แสดงตัวกันแบบนี้หรอกครับ พรรคส้มอธิบายเหตุผลว่าการตัดสินใจโหวตพรรคภูมิใจไทยเพราะสีน้ำเงินน่าไว้วางใจน่าเชื่อถือกว่าพรรคสีแดงไม่ว่ากันละครับเป็นเหตุผลของแต่ละฝ่ายแต่ หลังจากวันโหวตคุณอนุทินซึ่งพรรคสีส้มให้ความไว้วางใจสูงสุดผ่านไปแล้วก็เริ่มไม่ไว้วางใจครับเพราะมีสสพรรคประชาชนเริ่มออกมาตั้งข้อสังเกตเรื่องคุณสมบัติคนจะเป็นรัฐมนตรีบางคนก็บอกว่าไม่ควรเอาคนต้องคดีเกี่ยวกับค้ามนุษย์ไปเป็นรัฐมนตรีแรงงานบางคนก็บอกว่าไม่ควรเอาคนที่มีความใกล้ชิดกับเครือข่ายปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปเป็นรัฐมนตรียุติธรรมห่วงคดีหัวสวห่วงคดีเขากระโดงออกมาขู่กันรายวันนะครับ ว่าถ้าหากทำไม่ชอบมาพากลแล้วก็เจอแน่จะยื่นอภิปรายจะล้มรัฐบาลด้วยเสียงหนึ่งร้อยสี่สิบสามคะแนนที่มีอยู่เมื่อพรรคสีส้มขู่รายวันพรรคน้ำเงินก็ไม่สนใจทุกวันเหมือนกันเพราะยังคงเดินหน้าตั้งรัฐมนตรีที่มีเสียงทักท้วงโผนิ่งกริบไม่มีเปลี่ยนนะครับ เรื่อง MOA ดูแล้วก็ว้าเหวขึ้นทุกวันนะครับเพราะว่าข้อตกลงที่เขาเซ็นกันไว้ระหว่างคุณอนุทินกับคุณณัฐพงศ์ดูไปดูมาแทบไม่เหลือสภาพแล้วครับห้ามพรรคภูมิใจไทยสะสมกำลังเพิ่มเพื่อจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากแต่มีข่าวว่าคนเพิ่มเอาเพิ่มเอาล่าสุดสสลูกหมีจังหวัดชุมพรอดีตรัฐมนตรีขิงพรรครวมไทยสร้างชาติยกพวกกินข้าวกินน้ำเฮฮาถ่ายรูป กับคุณอนุทินและคณะบางคนบอกว่าพวกที่ไปส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นสสไม่เกี่ยวกับ MOA ไม่จริงนะครับในนั้นมีสสปนอยู่ด้วยและภาพที่ปรากฏจะเชื่อกันได้ยังไงว่านับจากนี้สสเหล่านั้นจะไม่ยกมือเป็นคะแนนเพิ่มให้กับพรรคภูมิใจไทยที่จริงเรื่องนี้ถ้าพรรคน้ำเงินเกรงใจพรรคส้มกันซะหน่อยไม่จำเป็นต้องมาถ่ายรูปเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนั้นก็ได้ปิดห้องคุยกันทำกันลับๆคะแนนค่อยไปเพิ่มในสภาแต่นี่เขาแสดงกันเปิดเปิดเป็นการเมืองบนโต๊ะครับว่าเขาจะเอาอย่างที่เขาต้องการเสียงทักท้วงนะเขาไม่ได้สนใจยิ่งถ้าหากว่ารัฐมนตรียุติธรรมตั้งมาเป็นบุคคลตามที่สื่อรายงานทุกสำนักจริงก็เท่ากับว่าพรรคสีน้ำเงินเน้นเป้าหมายของตัวเองไม่ได้สนใจความสำเร็จตาม MOA คือการตั้งรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมโดยคุณสมบัติเช่นนั้นเราไม่ไปหมิ่นแคลนความรู้ความสามารถท่านนะครับแต่เราประเมินตัวเป้าหมายว่ามันต้องมีงานอะไรอยากให้ไปทำแน่ๆไม่งั้นไม่ฝ่าเสียงวิจารณ์ยังไงก็จะตั้งมาขนาดนี้แล้วครับเวลาเพียงแค่สี่เดือนจะฝืนตั้งคนให้มีเสียงวิจารณ์ทำไงถ้าหากไม่ใช่ตั้งใจจะให้ไปทำอะไรบางอย่างที่ต้องเป็นคนในคอนโทรลเท่านั้นถึงจะไว้ใจ การแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นสองข้อใหญ่อยู่ใน MOA ตอนนี้สภาพก็เหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญรับจบให้ปิดประตูไม่ให้ประชาชนเลือกสสรโดยตรงมาทำหน้าที่ยกร่างที่เหลือคือพรรคการเมืองในสภาก็พยายามต้องหาช่องทางในการฝ่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญไปให้ได้เห็นภาพสามพรรคการเมืองหลักของสามก๊กแดงส้มน้ำเงินเขาคุยกันทั้งสามฝ่ายพูดไปในทางเดียวกันว่าจะจับมือกันเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญฟังแล้วก็พอคลายใจครับแต่เอาเข้าจริงๆเรื่องนี้มันไม่ได้จบที่สามพรรคหลักใหญ่ใจความมันคือต้องได้เสียงสวหนึ่งในสามคือหกสิบเจ็ดจากสองร้อยเสียงด้วยหัวหน้าพรรคประชาชนบอกว่ามันมีพรรคการเมืองบางพรรคที่น่าจะพูดคุยทำความเข้าใจกับสวได้ตรงนี้แหละครับที่ผมจะเสนอเพื่อความสบายใจของประชาชนซึ่งอกสั่นขวัญแขวนกับดิวพิสดารนี้มาตลอดหลายวันขอให้พรรคประชาชนไปจูงมือพรรคภูมิใจไทยเดินไปคุยกับสวชุดนี้พูดกันให้ชัดว่าสสว่าพรรคการเมืองจะเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญไปสู่การทำประชามติและขอคะแนนสนับสนุนจากสวให้ได้หกสิบเจ็ดคะแนนนี่ไม่ใช่เรื่องก้าวก่ายแทรกแซงระหว่างสภาล่างกับสภาสูงนี่ไม่ใช่เรื่องข่มขู่กดดันแต่นี่คือการสร้างหลักประกันให้กับประชาชนได้สบายใจขึ้นบ้างไม่งั้นต้องลุ้นกันรายวันไปตายเอาดาบหน้าโดยไม่มีหลักประกันใดๆนะครับถ้าพรรคสีส้มจูงมือพรรคสีน้ำเงินไปคุยกับสวจริงก็คือการเอาการเมืองมาวางบนโต๊ะคุยกันเปิดเปิดให้ประชาชนได้แลเห็นเรื่องมันไม่ได้เป็นความลับอะไรหรอกครับ จะแก้รัฐธรรมนูญน่ะคนเห็นกันทั้งบ้านทั้งเมืองสวเคยโหวตขวางเคยคัดค้านคนก็จำได้ไม่มีลืมเอามานั่งคุยกันเลยดีกว่าพรรคส้มจะทำได้ไหมพรรคน้ำเงินจะเกรงใจพรรคส้มยอมเดินไปด้วยหรือไม่ ส่วนคดีความที่สังคมจับตาและก็เป็นกังวลอยู่ไม่ว่าจะเป็นเขากระโดงหรือหัวสวกลิ่นแปลกๆเริ่มโชยมาแล้วเขากระโดงเนี่ยกรมที่ดินเริ่มติดเบรกครับยืดเวลาขยายเวลาออกไปอ้างว่าการรถไฟจะต้องไปฟ้องศาลก่อนโน่นนั่นนี่ก็เลยไม่รู้ว่าสุดท้ายเรื่องนี้จะต้องฟ้องกันกี่ศาลส่วนหัวสวเดิม ดี เอส ไอ กำลังส่งเจ้าหน้าที่ไปสอบปากคำพยานตามต่างจังหวัดซึ่งมีคนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนเริ่มมีกระแสข่าวพยานบางจังหวัดสู้มือ ดี เอส ไอ เสียแล้วครับไม่มาตามนัดติดต่อก็ไม่สนใจเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ บางคนเริ่มถูกเรียกกลับเข้าส่วนกลางไม่ให้ ลงพื้นที่ปฏิบัติงานเรื่องเหล่านี้แม้ยังเป็นเพียงกระแสข่าวแต่มันกระทบกับความรู้สึกของประชาชนและมันอยู่บนความรับผิดชอบทางการเมืองของรัฐบาลปัจจุบันหรือคะแนนเสียงสนับสนุนรัฐบาลปัจจุบันอย่างปฏิเสธไม่ได้ก่อนถึงวันแถลงนโยบายเครือข่ายอนุรักษ์นิยมที่เกี่ยวข้องกับการตั้งรัฐบาลชุดนี้เริ่มปรากฏตัวปรากฏหน้าให้เห็นกันชัดขึ้นชัดขึ้นแล้วก็จะยิ่งชัดต่อๆไปนะครับพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนประสานเสียงยืนยัน ว่ารัฐบาลรักษาการยุบสภาได้โดยดอกเตอร์บวรศักดิ์อุวรรณโณเป็นคนแรกที่คัดค้านว่ายุบไม่ได้วันนี้ข่าวชัดว่าดอกเตอร์บวรศักดิ์รับเป็นรองนายกฝ่ายกฎหมาย ให้รัฐบาลคนที่สองที่บอกว่ารัฐบาลรักษาการยุบสภาไม่ได้คือเลขาธิการกฤษฎีกาซึ่งกระแสข่าวแว่วมาแล้วนะครับว่าตั้งรัฐบาลกันเสร็จเขาจะให้เป็นปลัดกระทรวงยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมที่กำกับ ดี เอส ไอ ซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการมาจากบุรีรัมย์รออยู่ก่อนแล้วนั่นนะครับเข้าใจว่าเที่ยวนี้กะเอาชัวร์ไม่รู้ว่าจนถึงวันรัฐบาลได้ปฏิบัติหน้าที่สภาพ MOA จะเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับและถ้าพูดกันให้ถึงที่สุดตามความจริงทางการเมืองนะครับการปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของพรรคภูมิใจไทยไม่ได้ขึ้นอยู่กับเนื้อหา MOA หรือการกดดันของพรรคประชาชนแต่มันอยู่ที่คำตอบสุดท้ายจากพลังของฝ่ายอนุรักษ์นิยมซึ่งเป็นคนเดินเกมนี้แบบตัวจริงเสียงจริงถ้าพรรคประชาชนต้องการให้ยุบสภาแต่พลังฝ่ายอนุรักษ์นิยมต้องการให้อยู่ต่อท่านคิดว่ารัฐบาลภูมิใจไทยจะตัดสินใจยังไงไม่มีใครรู้เลยว่าเมื่อไหร่พรรคสีส้มจึงจะสรุปว่าพรรคสีน้ำเงินละเมิดเงื่อนไขไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าเมื่อไหร่เขาจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจกัน